โอ้ย หัวอ้วนๆบัดใส่รถแล้วก็หัวงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับหัวงามเลย จัดเรียงให้เป็นระเบียบ ยังบ่ได้เหี่ยเวลาเขาเอาไปขาย ดีเกินคาด ดีกว่าทุกเทื่อที่เอาไปขายเลย นี่ครับ วัดเปอร์เซ็นต์เทื่อแรกได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทื่อที่สองได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้ได้เปอร์เซ็นต์ขายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ ได้หลายครับรอบนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง
ก็ขอสวัสดีตอนเช้าด้วยครับ สำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าที่ สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ อันนี้บ่าวกูไก่ก็ออกมาแต่เช้าคือเก่า นี่ครับ สิตีห้าแล้วครับ ตีสี่ห้าสิบแปดนาที ตี ตีสี่ห้าสิบแปดนาที ครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะ ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวบ่าวกูไก่ก็สิไป กู้มันแล้วก็ สับมันจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็จักหน่อยก็แกงแล้ว ไป ไปลุยกันครับพี่น้อง
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็ขึ้นรถได้ประมาณหนึ่งแหละครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มที่กองเขาที่เหลือจากรถรอบที่แล้วครับ เป็นแต้มต่อของเขา ไป ไปแบกมันต่อกันครับ โอ้เจ็ดโมงเช้าแต่ว่า แดดดีครับพี่น้องมื้อนี้ หากะเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าแดดคัก สุดยอดเลย เต็มรถเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้ หัวอ้วนๆบัดใส่รถแล้วก็หัวงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับหัวงามเลย จัดเรียงให้เป็นระเบียบ จังบ่ได้เหี่ยเวลาเขาเอาไปขาย ผมสิบอกตลอดครับว่ามันเฮ็ดยาก กับมันเหี่ยมานี่เสียดาย ตัวเฮาสิเฮ็ดได้ ครับความภาคภูมิใจ นี่ เลยครับหัวงาม จัดตบตบตบให้เป็นระเบียบ อู้สุดยอดครับ อ่า นี่ หัวพระ <laughs>
คักคัก ได้เงินอีกแล้วมื้อนี้
ครับหัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับเนี่ยนี่ นี่ครับ อู้สุดยอดครับ แนะนำไอเทมครับพี่น้อง อันนี้ไปลงโรงงานนี่ครับไอเทม บักจกบักจกงาม ไว้ขวดหัวมัน ขวดหัวมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลง เร็วดีครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับ นี่สิบเจ็ดสิงหาเป็นวันพฤหัสบดีนะ ที่เราถ่ายทำ ครับเป็นไงพี่น้องหมู่บ้าน หวยเบอร์ หมานกันบ่ครับ จะได้กับคอมเมนต์มาบอกกันเด้อผู้ใดหมานก็ได้ โอเค อ่าเบากูใกล้กับหมานด้วยกันนะครับนี่ มันนี่ตอนแรกว่าจะเอาสองแถวไป เอาไปว่าหมดครับ เหลืออีกประมาณอยู่ประมาณ เท่าไหร่สิบเมตรพุ่นละครับจังสิสุดหนานี่ท่านได้กู้อยู่เต็มรถแล้ว ก็เป็นแต้มต่อนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็คาดหวัง ตั้งตั้งความหวังแค่ว่า อัน สองแถว ให้มันได้เต็มรถอันนี้ก็บ่ฮอดสองแถวก็เต็มรถเนาะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นโบนัสให้กับชีวิตไปหมานให้กันครับพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็ลำมันงามๆครับนี่ลำมันงามๆอันนี้กับพื้นที่ตรงนี้ก็สิปลูกเลยนะครับเด้อ ดินมันได้การอยู่ บ่ซุ่มแห้งโพดพอดีปลูก นี่ครับ พ่อก็สิ ระหว่างที่ ท่านนี่หิวข้าวข้าวเช้าก็สิเก็บลำมันถ่า นี่ครับเก็บลำมันไว้ถ้าปลูก ไปแล้วก็สิปั้น ปั้นเอาเนาะครับบ่ไถ รอบแรกปั้นเอาบ่ไถ เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามฝน ถึงแม้ว่าฝนสิบ่หลาย แต่ว่าถ้าฝนมาก็มีโอกาสที่สิ ดินไหล นะครับบ่ดีครับสารอาหารก็ไหลไปกับน้ำบ่ดีครับบ่เป็นเรื่องที่ดี นี่ครับที่ว่าเบาไกลบอกว่าเหลือ นี่ครับเพิ่งเพิ่งกู้ได้ นิดเดียวครับเมื่อเช้า ครับ หัวมันก็อ้วนๆเลยครับนี่ ก็สิเป็นพุ่นละครับไทย สิไทยให้พี่น้องเบิ่งใน รถต่อไปพุ่นละครับ อืม สำหรับรถนี้ก็พุ่นละครับไปขายกลับมา เฮาสิมาเบิ่งผลประกอบการว่าหมานบ่ ได้จักน้ำหนักเท่าใด นะครับเนาะ ไปมื้อแลงเจอกันครับมื้อนี้ก็เป็นวันทำงานครับบ่าวกูไก่ก็สิไปทำงานก่อน กินข้าวอาบน้ำไปเฮ็ดงานซะก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เบิ่งนาฬิกาก่อน ครับ เห็นปะ เจ็ดโมงสิบนาที นาฬิกาคือบ่สู่เสียง เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีครับ นี่ พี่น้องก็ผู้ใดกำลังสู้เวียกอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ สู้ๆครับ สู้ด้วยหัวใจที่บ่ท้อแท้เด้อครับเด้อไปมื้อแลงเจอกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงแลงแล้วนะครับเนาะ ก็ มาเบิ่งผลประกอบการกันเนาะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ด สิงหา นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่อันราคาป้ายก็ยังซ้ำรถก่อนอยู่เนาะครับสามบาทสามสิบ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็สิขายได้ในราคาสามบาทสามสิบเนาะครับ โอเค มาเบิ่งเปอร์เซ็นต์แป้งกันเลยครับนี่ โอ้บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งดีเกินคาดดีกว่าทุกเทื่อที่เราไปขายเลยนี่ครับ วัดเปอร์เซ็นต์เทื่อแรกได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทื่อที่สองได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ได้เปอร์เซ็นต์ขายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ได้หลายครับรอบนี้ นี่ครับ ก็เลยได้ว่าได้ราคาขายอยู่ที่ สามบาทสิบเจ็ดตังค์ต่อหนึ่งกิโลนะครับเนาะอ่าได้ราคาดีครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด นี่ครับ น้ำหนักน้ำหนักที่เราได้ไปทั้งหมดสองตันเจ็ดครับสองตันเจ็ดหกสิบกิโล นะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม อ่ากลับมาแบ่งเป็นน้ำหนักที่เราได้ขายอยู่ที่ สองตันหกครับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลอันนี้น้ำหนักที่เราได้ขาย หัก หักสิ่งเจือปนหักค่าความสกปรกไปทั้งสิ้นเก้าสิบเจ็ดกิโลครับนี่ เราก็เลยได้เงินทั้งสิ้น แทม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  แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทครับนี่ครับผลประกอบการเย่ โอ้ได้หลายได้หลายครับพี่น้อง นี่ครับ มัน มันหัวใหญ่ ไปเช็คของครับเช็คของ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่เย่ ครับ ก็ โอเคนะครับเนาะก็ดีใจครับ เปอร์เซ็นต์แป้งได้หลายครับพี่น้อง ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ได้ได้เปอร์เซ็นต์แป้งดี แสดงว่ามันช่วงนี้ มันเริ่มสิเปอร์เซ็นต์แป้งดีแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเป็นมันเดือนสิบเอ็ด ก็คิดว่าน่าสิบ่หลุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพียงแต่ว่ามันของบ่าวกุไก่ก็สิไปบ่ฮอดพุ่นเนาะครับ เพราะว่านี่แหละครับช่วงหน้าฝน พอฝนชุกลงมาดินมันก็เริ่มอมน้ำมันก็เริ่มสิเน่าแล้ว ก็ ก็ต้องทยอยกู้ไปครับ กู้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ จะเป็นผลประกอบการเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งกับมันก็เป็นผลพวงเนาะครับเนาะ มันก็เฮ็ดให้เราได้ขายในราคาที่ดีนะครับ รอบนี้ก็ได้ แปดพันสี่ร้อย แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท นี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ สิมีการหักเรื่องของ อ่าค่าความสกปรกบ่หลายปานใดเนาะครับ ก็หักอยู่ประมาณนี้แหละครับราวๆหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อรถ เพราะว่า รถเราก็ประมาณสามตันเนาะก็หักประมาณร้อยโล รถเราก็ใช้ได้บ่แม่นว่าขนาดหลายปานนั้น ถ้าพี่น้องผู้เพิ่นที่ได้มันไปขายเป็นรถสิบล้อรถหยังก็สิถูกหักหลายกว่านี้นะครับ ตามสัดส่วนเพราะว่าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการหัก ครับก็เป็นความภาคภูมิใจ เย้ ก็มื้อนี้ ก็เลยว่าสิขอ เว้าทิ้มท้ายนะครับ กับพี่น้องในเรื่องของ ความรวย เนาะครับ ส่วนหนึ่งก็บ่าวกุไก่เองก็ได้เรียนด้านด้านบัญชีด้านการเงินนะครับมา ก็เลยว่ามีความรู้บ่หลายดอกครับ ก็เลยแต่ว่าก็อยากแชร์กับพี่น้องเนาะครับเนาะ เขาบอกว่าในเรื่องของความรวยนี่ให้พี่น้องระวังอยู่สอง สองอย่าง หลักๆในชีวิตคือหนึ่ง ความสะดวกสบาย สอง ความสนุกสนาน เป็นสิ่งที่พี่น้องต้องระมัดระวัง เพราะว่าสองสิ่งนี้นะครับ มันสิเฮ็ดให้เรา รวยช้าหรือว่าอาจสิบ่รวยเลยนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าถ้ามีผู้ใดมีสองสิ่งนี้แล้วยังรวยอยู่ก็ อาจสิเป็นส่วนคนส่วนน้อยในโลกของเราเนาะครับเนาะ มีครับ แต่ว่ามันมีน้อย นี่แหละครับสองสิ่งนี้ ก็จั่งใดก็ ฝากเป็นแนวคิดให้กับพี่น้องเนาะครับเนาะ เออ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งคือ ตัวนี้ก็ ค่าแรงศูนย์บาทคือเก่าเนาะครับเนาะ การที่เรามีรายได้บ่หลาย แต่ว่าเราสามารถลดต้นทุนลงได้ ก็สิเฮ็ดให้กำไรเราหลายขึ้นเนาะครับเนาะ เป็นสมการง่ายๆ ก็ ฝากกดไลก์แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านข่อยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวกุไก่ก็สิขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ